สวัสดีครับวันนี้มากับ Minecraft ตอนที่สองนะครับ เราจะมาถ่าย
ยำ
เอาชีวิตรอดในคืนแรก อันที่สองก็อันนี้เราจะมาลง dungeon นะคุณไอนะครับ มาครับคุณไอครับเข้าบ้านยังครับ
อืม ยังไม่มีบ้านเลยครับ
มาครับ เดี๋ยวเข้าบ้านผมก่อนครับ ยังไม่ได้ทำบ้านนะครับที่ขุดไปครับ ขุดเนี่ยครับ คุณไอครับ โยนไม่ให้แล้วนะครับ
มาเลยครับ
โยนไปแล้วครับ ก็คือเราก็รอคุณไนท์มาแล้วก็ยังไม่ได้ที่นอนไปวางครับ ไม่ได้เสกนะครับ ก็ไปล่ามาข้างๆบ้าน แล้วก็ทุบ ตีบล็อกตีบล็อกแล้วก็ตีบล็อกนะครับ แล้วผมก็วางอ้าวคุณไนท์ไปแล้ว
อ้าว
เดี๋ยวก็รอคุณไนท์
หลุด งั้น
ไม่เป็นไรครับคุณไนท์ก็แค่หลุดครับ อ้าววันนี้ลง dungeon ได้ไหมครับ ดาบมันเก่านี่
มาแล้ว
เราก็ ลง dungeon กันวันนี้ ไม่เป็นไรครับ ลงคนเดียวก็ได้ครับคุณไนท์หลุด เราก็แบ่งครึ่ง
เอาเรื่องอยู่ไหน
ได้ไป
เออ
ไอ้
ทำไมเมื่อกี้มันหลุดวะ
แล้วตอนนี้ตีได้ปะ
ได้ แต่มันไม่ ตอบ เอ๊ะหายแบบแบบ
drop แล้วบอกนะไปไหนอะมึงอะ dungeon เดินตรงมาเลี้ยวซ้าย
มายันดันเกียร์แล้ว
ถ้ามันเดินมาปักไฟแล้วรอบหนึ่งอ้าวเจอฐาน ฐานนี่ก็
เดี๋ยว ต้อง
ผมก็เล่นไปนิดนึงต่อจากครั้งที่แล้วก็ติดใจครับหยุดไม่ได้
เออตอนนี้ได้แล้วนะครับคุณริว
เออก็เล่นเลยครับช่วยผมหาถ่านหาแร่ ก็วันนี้จะมาลงเบื่อ
โอเคครับ
หาแร่ก่อนนะครับ
เออ เฮ้ยดูเหมือนจะมีอาเบะอยู่ในเหมืองนี้นะครับ
ก็อาเบไอนะครับ
โอ้นึกว่าอาเบะที่ไหนสเกลิตันนี่เอง
นี่ก็ อันนี้ช่องผมครับริวเกมเมอร์นะครับ ริวเกมเมอร์รีวิว
อันลุกพัดอันลับ
ผมลบปลั๊กอินเลือดไปแล้วนะครับก็เลยทำให้ ไม่มีการแจ้งบอกเลือดครับ ระวังตกนะครับ
อ๋อเอ็งเล่นตัวเซิร์ฟไอ้นี่นี่หว่า
ก็เดินไปเลยอ๋อเจออีกแล้ว สูตรเวลาขุดของผมนะครับ มองซ้ายมองขวาแล้วกระโดดขุดครับ คุณนายรูดอีกแล้ว แต่เราก็ต้องถ่ายต่อไปครับ ขยัน ก็เวอร์ชันเดี๋ยวนี้ก็ จะ ได้เลเวลทุกเลเวล จะขุดแล้วก็จะได้เลเวลนะครับ จากเมื่อก่อนที่ขุดแล้วก็จะไม่ได้อะไรเลยนะครับ ก็ทำให้ Minecraft มีตัวเกมที่สมจริงขึ้นนะครับ ก็ขุดกันไปเรื่อยๆเลย ผมว่าขุดมาได้หินมาเยอะมาก ก็คลิปหน้าอาจจะไปรีวิว Minecraft Echo นะครับ เป็นเซิร์ฟของเพื่อนเพื่อนอีกครับ
ไปดิ
คุณไอซ์ก็อาจจะเน็ตหลุดเพราะว่า บ้านผมอาจจะฝนตกหรือเปล่า ขอขออภัยนะที่นี้ด้วย
เออ แล้วเร็ว
ได้แล้วใช่ไหม
เปล่า คือตอนนี้ ตกหลังในตกเหมือง ไม่รู้อยู่ที่ไหน
หลงเหมือง
ขอไฟหน่อย ขอไฟหน่อยก็ดี
เอ็งขึ้นบ้านไปก่อนข้าอยู่ในเหมืองเนี่ยหาใครไม่เจอ
ตอนนี้อยู่ที่แอ่งน้ำ แอ่ง
และตีบล็อกได้ยัง
ในดัน ตีได้แล้วนานแล้วด้วย
อ๋อ
แต่ก็ขออย่าให้เน็ตหลุดแค่นั้นพอ
อ๋อคุณไอก็ตีบล็อกได้แล้วครับแล้วล่วงครับ
เจอท่านเร็วแล้ว
ผมก็
ขุดไอรอน
ไอรอนผมคุณขุดยัง ผมยังไม่ได้ขุดก็ขุดด้วยแล้วคราวที่ตอนนั้นนะก่อนที่จะมาเปิดคลิปนี่ ผมตกลงไปในเหวนรกเหวนี้ครับ ผมเสียไอรอนไปเกือบสามสิบอันเลย เสียดายมากครับอ้าวหลงครับ คุณไออยู่ไหนครับ ผม
อยู่ตรงน้ำอะครับน้ำตก
ผมขึ้นบ้านก่อนนะครับ มันจำเป็นครับ
ไอรอนหาย
เจอไอรอนด้วย
ตามล่าหาทาง น้อง
ได้หลุดแล้วเหรอ
ตัวอีกแล้ว เออ
เกมโหมดเขาก็ปรับเป็นเฟลแล้วนะ ไม่เป็นไรพอเล่นได้ก็โอเคแล้ว ก็คอมไม่ดีอยากรีวิวอะนะ ก็ Minecraft หนึ่งจุดสี่จุดสอง ที่เพิ่มมังคาวมา ผมว่ามันก็มีเหมือนไม่มีนะครับ เพราะว่ามันก็ทำอะไรไม่ได้เลย ตีก็ไม่ drop นี่ก็กลางคืนอยู่ครับ นี่ครับ ก็จะนอนแล้ว มันจะได้ save สักทีนะครับ การลงเหมืองเนี่ยแนะนำให้หาบล็อกที่มันแตกได้ง่ายไปนะครับ เพราะว่าเวลา ถ้าเราลงเหมืองแล้วบล็อกมันแตกยาก เวลาเรา จะ ตก dungeon เราจะอันนั้นมายากนะครับ แต่การทำ dungeon นะครับ
เงียบ
ไอ้ ถ่านอยู่ในกล่องนะหาเอา
อะ
อยากได้ไฟมาอันนั้นเอา
เรือตกไปที่เหว
แอะพ่อมึงสิ
เร็ว
อะไร
ตกมาที่เหวอ่ะ
ตายปะ
ไม่ตาย
ก็ทำใจไป กูเดี๋ยวกูจะเป็นพ่อสไปเดอร์แมนตามไปแล้วกัน แต่กูคงไม่โง่โดนตกผลึกแบบมึงหรอก
อ่ะมึงก็บอกว่าตกแล้ว อีกแล้วไอ้วะหลุดของจริง
ผมรู้สึกแม่งๆครับกับทางลงที่ผมเลือกมา โอ้โห ดีนะเมื่อกี้ไม่ได้ขุดไปครับ เมื่อกี้ขุดก็จบสิ้นชีวิตเลยครับ นี่ครับ วิธีการทำทางลง แบบที่โปรเขาทำกันนะครับ เราต้องทำทางที่มันสามารถขึ้นได้แล้วก็ลงได้ครับ งั้นเวลาคุณมาอีกทีหนึ่งหรือเวลาคุณขึ้น เวลาคุณจะกลับบ้าน มันก็จะยากมากในการกลับนะครับ นี่ก็ อ๋อ เสียงเดิมเสียงเดิมมั่ง คุณไนท์หลุดอีกแล้วครับ ซึ่งคุณต้องเล่นคนเดียวครับ ยากครับกว่าจะถึงนี่ แต่ก็ต้องอดทนค ดาวเดือนลอยเกลื่อนนภาจะตกลงมาใส่เขาบ้าง ดาวเดือนลอยเกลื่อนนภา ไม่เคยฟังกันเลยครับแอดคาบาวครับ โอ้ใช้ได้ครับ นี่เสียงพ่อคุณไร้แน่ครับโหดครับ โอ้ผมเจอ อะไรอ๋อคราวที่ผมตกลงมาครับ ผมตกมาผมปักไว้ทันครับ นี่ครับทางลงเราก็จะเป็นระบบขึ้นไปเลย มันก็สามารถทำให้เราได้ขึ้นข้างบนได้ง่าย ด้วยนะครับก็มันก็ดีครับถ้าทำอย่างนี้ ก็ดีกว่ากระโดดลงไปแล้วก็หาทางขึ้นแบบ เหมือนฆ่าตัวตายครับทำอย่างนั้น ผมก็ไม่รู้ว่าทางนี้มันก็จะมีอะไรบ้างแต่ว่าคุณไอเขาก็บอกมา แต่คุณไอนี่เน็ตหลุดนะครับ ถ้าคุณไอเน็ตหลุดเราก็ต้องบูเดี่ยวครับ
ไป
อ๋อถ้าเสียงนี้ไม่ใช่เสียงบ้านผมนะครับ บ้านคุณไอครับ
ไว้ให้มันเย็นเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ซื้อใหม่ได้
อ้าว สวยครับ สวยเป็ดเลยครับ นี่ก็ อ้าวไม่เป็นไรครับ ขุดอย่างนี้ก็ไม่ผิดอะไร เสียว่าจะเจอแบบ ของไม่ดีนี่ ก็ถ้าเราทำทางนี้นะครับ เออมันก็จะลงง่ายแล้วเราก็ไม่ได้เสียอะไรนะครับ ไม่ใช่ไม่มีอะไรเลยนะครับคุณนาย โอ้โหโดนคุณไอหลอกครับ อ๋อแล้วก็มันมีลาวาเจอหิน obsidian ครับไป Nether ได้แล้ว โอ้อันนี้ก็ดีเหมือนกันครับถึงจะไม่ได้ของดีมาก แต่ obsidian ต้องมีที่ขุดดีๆ แล้วก็ที่ขุดผมก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่ ก็ต้องรอไปนะครับ น้องวินวันนี้ดูบอลพี่ริวเปล่า วิน วันนี้ดูบาร์ซ่าแข่งกับพี่ริวเปล่า อะไรไอ้ไอ้เดี๋ยวเอ็มเปิดเซิร์ฟเลยเดี๋ยวไปเล่นเซิร์ฟเองถ้าจะถ่ายคลิปนี้จบแล้ว ขึ้นมาหมดเลยครับ งงงงทางครับ นี่ก็เป็นตัวปัญหาผมก็ ลืมสอนเรื่องกระดูกไปนะครับคราวที่แล้ว ว่ากระดูกนี่พี่เปิ้ลลงยังไง สอนเลยวันนี้ เดิมเป็นคลิปที่สี่ของผมนะครับ แต่ว่าเพิ่งลงไปได้แค่สองคลิปก็คือติดเกาะก็สามารถไปดูกันได้นะครับ โอ้วันนี้ไม่นะ โอ้คุณไอซ์ ก็เหมือนจะได้เล่นสองคนนะตอนแรก นี่นะครับเก็บก่อนเลย มา เอากระดูกมาเลยครับแล้วก็ต้นไม้นะครับ เดี๋ยวก็คลิปหน้าก็จะมาสอนการทำฟาร์มผักนะครับ ก็คลิปนี้ก็สอนปลูกต้นไม้คร่าวๆไปก่อนก็ เป็น ก็ต้องจะจำนะครับว่าการปลูกต้นไม้นี่ ดูนะครับวางเสร็จแล้วกดอ้าว แป๊กครับแป๊ก เอาแป๊กครับหรือว่า ต้นไม้ต้องการไฟหรือเปล่า นะครับ เห็นไหมครับต้องถ้าบางทีไม่ได้ก็ลองปักไฟดูนะครับ นี่คือต้องการไฟอีกแล้ว ต้นไม้นี่ อ้าวมันก็ไม่ใช่แล้วแหละครับ เพราะไม่ใช่ทฤษฎีหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ บางทีผมก็ปักได้นี่ไงครับได้แล้วเห็นไหม โอ้ ติดอยู่ในใบไม้ครับ ก็อ่าพันต้นไม้นี้ก็จะดรอปแอปเปิลนะครับ แอปเปิลนี่ก็ดีนะครับอ้าว โหผมกดซ้ำไปก็ ขอจบคลิปที่สองเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย